เราบินกลับจากเลมาที่นิวเดลี จะกลับไทยเลยก็กระไรอยู่ครับ อยู่เที่ยวกันอีกสักวันสองวันก็แล้วกัน เพื่อที่จะได้สัมผัสกับความเป็นอินเดียแบบจริงๆจังๆสักหน่อย พร้อมกันนี้ก็ได้เที่ยวชมกับหนึ่งในสิ่งเจ็ดมหัศจรรย์ของโลกยุคใหม่ น่าสนใจอยู่ใช่ไหมล่ะครับ งั้นเราก็ไปลุยกันเลยกับ นิวเดลีและอัครา ประเทศอินเดีย
สวัสดีครับ เช้านี้เวลา สิบโมงครึ่งแล้ว เดี๋ยวเราจะเดินทางออกจากเลครับ เราจะไปขึ้นเครื่องบินกลับไปที่เดลีครับ แล้วเราก็จะไปเที่ยวกันที่เดลีกันต่ออีกนิดๆหน่อยๆครับ ก่อนที่จะบินกลับไทย ตอนนี้เราพร้อมแล้ว สิบโมงครึ่ง ไฟล์บินเที่ยงครับ พี่โชค driver ของเราบอกว่า ไปก่อนแค่ชั่วโมงชั่วโมงครึ่งก็พอครับ เพราะว่าสนามบินที่เลนะมันสนามบินเล็กๆเอง ใช้เวลาไม่นานครับ ตอนนี้เก็บสัมภาระพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราออกเดินทางนะครับ ไปที่สนามบินเลเพื่อจะต่อเครื่องบินไปที่เดลีครับ
พี่โชคก็มารับเราไปส่งที่สนามบินครับ เป็นวันที่เราต้องบอกลาพี่โชค ไกด์และ driver ของเราตลอด ห้า วันที่ผ่านมา ทั้งดูแลพูดคุยและแนะนำเราเป็นอย่างดีครับ เพื่อนๆที่มีแผนจะมาเที่ยวเลก็สามารถติดต่อพี่โชคได้นะครับ จากนั้นเราก็เดินเข้าไปที่สนามบินทำการเช็คอิน แล้วก็ขึ้นเครื่องครับ
วันนี้ท้องฟ้าค่อนข้างแจ่มใสครับ ตอนนี้เรามาอยู่บนเครื่องบินแล้ว เดี๋ยวเรามาลุ้นกันดูว่าเราจะเห็นวิวเมืองเล เห็นทิวเขาสวยๆไหม เพราะว่าขาที่เรามานั้นเมฆเยอะไปหน่อยครับ
เมื่อเครื่องเริ่ม take off เราก็เริ่มเห็นวิวภูเขาจากมุมสูงกันอีกครั้ง มาในวันนี้ท้องฟ้าค่อนข้างสดใสครับ ทำให้เห็นภูเขามากมาย ไกลสุดลูกหูลูกตา ดูวิวนอกหน้าต่างกันแบบเพลินมากครับ ตลอดระยะเวลากว่า สามสิบ นาทีหลังจากกินอาหารที่เสิร์ฟบนเครื่องบิน วิวจากภูเขาก็เริ่มเปลี่ยนเป็นเมือง เป็นตึกสูง บ้านเรือน เยอะแยะเต็มไปหมดเลยครับ ใช่แล้วล่ะครับ เรากำลังเข้าใกล้จุดหมายปลายทางของเรากันแล้ว นิวเดลีนั่นเอง
ตอนนี้เราลงเครื่องมาที่สนามบินอินทิราคานธีครับ เดลีประเทศอินเดีย แล้วเราต้องเข้าเมือง ตอนนี้ก็เลยต้องเดินไปหาเมโทรครับ ขึ้นรถไฟฟ้าเข้าเมืองกัน ไปตามป้ายครับ งงๆเหมือนกัน
เราก็เดินแบกกระเป๋าสัมภาระของเราไปยังรถไฟฟ้าใต้ดินครับ ก็ทำการซื้อตั๋วแล้วก็มารอรถไฟฟ้ากัน นั่งรถไฟฟ้ากันได้พักหนึ่งครับ เราก็มาถึงสถานีรถไฟนิวเดลี จากนั้นเราก็ลองของกันเลยครับ เรียก ซี เอ็น จี หรือรถตุ๊กๆอินเดียเนี่ยแหละครับ เพื่อไปส่งยังที่พัก โดยที่เราไม่รู้ชะตากรรมซะเลยว่า เรากำลังจะโดนคนอินเดียรับน้องเข้าให้แล้ว
ตอนนี้ก็เวลา ห้าโมงเย็นแล้วครับ เราก็มาถึงโรงแรมจนได้ เมื่อกี้มีเหตุการณ์ที่เราเรียก ซี เอ็น จี หรือว่ารถตุ๊กๆจากสถานีรถไฟครับ จริงๆมาที่โรงแรมเนี่ยใกล้นิดเดียว แล้วมันก็พาเราไปส่งโรงแรมอะไรก็ไม่รู้ แล้วมันก็จะเรียกเอาเงิน ก็เลยเถียงกับมันอยู่พักใหญ่ครับ ไม่ยอมเราก็ไม่ยอมเหมือนกัน มันพาเราไปผิดโรงแรม ทั้งๆที่เอาโรงแรมเอารายละเอียดอะไรให้มันดูหมดแล้ว แล้วก็ต่อรองราคามันเรียบร้อยแล้ว แม่งพาไปผิดโรงแรมอีก นิสัยไม่ดีมากๆเลย สุดท้ายแล้วก็เลย จ่ายเงินให้มันแค่นิดๆหน่อยๆครับ ครึ่งหนึ่งเพื่อที่จะไล่ไล่ตัดปัญหาไป แล้วเราก็ ใช้วิธีที่ แน่นอนที่สุดก็คือใช้แอป Uber ครับ กดเรียก Uber แล้วก็มา ตอนนี้ก็ถึงโรงแรมร้อนมาก ก็เลยทำการอาบน้ำเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยว เราจะออกไปข้างนอก มีเวลาไม่เยอะครับ เพราะว่าเดี๋ยวคืนนี้เราต้องรีบกลับมานอน เดี๋ยวลองเดินไปแถวๆแหล่ง ที่มีร้านอาหารแล้วก็แหล่งช้อปปิ้งครับ น่าจะไปได้แค่นั้นแหละ ไปดูว่าอินเดียเป็นยังไงที่เดลี ไปครับ พร้อมแล้ว ไป
ตั้งหลัก reset ตัวเอง แล้วก็เริ่มออกเดินเที่ยวกันดีกว่าครับ
Just eat ไม่มีอันนี้เหรอ อ๋ออ๋ออ๋อ เย็น Very good.
เพื่อนๆเลือกร้านที่ safe ที่สุดก็คือ เค เอฟ ซี ครับ ส่วนเราอดไม่ได้ครับที่จะต้องลองร้านท้องถิ่นบ้าง
ลองชิมดูนะ ลุ้นลุ้นมีมีกล้องคอยลุ้นด้วยอ่ะ อันนี้รสชีสเหรอ ซาโมซ่า เหมือนกินแต่แป้งอ่ะ เดี๋ยวเอาใหม่ อีกคำหนึ่งแป๊บนึงนะ แต่ว่าอีชอบซอสของมันนะ อันนี้อร่อย ซอสมันจะออกเปรี้ยวๆ หอมๆ หอมมิ้นท์
เดินไปเรื่อยๆ พอเริ่มตกเย็นก็มีร้านค้า ร้านอาหาร street food เริ่มมาตั้งร้านขายกันเยอะแยะหนาตากันไปหมด ซึ่งวิธีการทำอาหารก็ตามนั่นแหละครับ ที่เราเห็นในคลิปตามโซเชียล แต่ก็อยากจะลองไหนๆก็มาถึงที่นี่กันแล้วทั้งทีครับ จัดไป
เปรี้ยวๆหวานๆ
กินข้าวแล้วต่อด้วยของหวานเลยละกัน ต่อเนื่องกันไป
อันนี้ดี
ก่อนที่จะเข้าที่พักเพื่อพักผ่อนนะครับ เราก็แวะร้านซุปเปอร์ มองหาขนมแปลกๆ ไปลองกันอีกสักหน่อยครับ
กำลังจะขึ้นจะเอาไปไหนกันต่อวะ
เช้านี้เวลา ตีสองครึ่งครับ driver ก็มารับเราจากหน้าโรงแรมเลย เราจอง driver ผ่านแอป Klook ครับ ได้ราคาดีอยู่เลย ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปที่เมืองอัครา เราจะไปชมทัชมาฮาลกันครับ ใช้เวลาเดินทางจากที่นี่ประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงครับ น่าจะหลับไปยาวๆเลย เดี๋ยวเจอกันที่ทัชมาฮาลครับ ตีสามครึ่ง เขามาจอดแวะเติมแก๊ส งงเลย ไล่เราลงจากรถด้วย บอกเติมแก๊สต้องไล่ลงจากรถ เดี๋ยวเราเดินทางกันต่อครับ เพิ่งออกมาได้แค่ไม่ถึงชั่วโมงเลย ไปขึ้นรถ
อุ้ย
ขึ้นรถเดินทางกันต่อแบบยาวๆครับ สี่ชั่วโมงได้ ฟ้าสว่าง เราก็มาถึงเมืองอัครากันแล้ว
ตอนนี้หกโมงนิดๆครับ เราก็มาถึงเมืองอัคราแล้ว งงครับ ตื่นมาหลับงีบบนรถแล้วก็ตื่นมาแบบงงๆ เขาพาเรามาเจอกับไกด์ เขาจะมารับไกด์แล้วก็ไปทัชมาฮาลด้วยกัน ตอนแรกก็งงๆครับว่าเขาคือใคร เขาก็รีบแสดงตัวใหญ่เลยว่า ผมเป็นไกด์นะ รีบโชว์บัตรรีบอะไรกลัวเราจะเข้าใจว่าเขาเป็นพวกหลอกลวงเงี้ยครับ แต่ด้วยความที่เราเพิ่งตื่นก็เลยยังงงๆ ก็เลยฮะเฮ้ฮะ ก็ฝากกระเป๋าสัมภาระเราเอาไว้ที่ออฟฟิศครับ แล้วก็เดี๋ยวเขาจะไปที่ทัชมาฮาลกับเราครับ
จากนั้นก็ออกเดินทางครับ ไม่ไกลจากออฟฟิศมาก เราก็มาถึงทางเข้าทัชมาฮาลกันแล้ว
ตอนนี้เราก็มาลงรถที่ทางเข้าทัชมาฮาลแล้วครับ ต้องจอดรถด้านหน้าแล้วก็ เดินเข้าไป ดูจากระยะทางแล้วน่าจะไกลพอสมควรครับ สามร้อย สองร้อย สามร้อย เมตรได้ ตอนนี้ไกด์ก็เดินนำเราไป พาเราไปเข้าทัชมาฮาล โอ้โห ทางเข้าก็มีขี้หมาขี้วัวขี้ควาย เดินระวังครับ อย่าเดินเพลิน
ทางเดินเนี่ยเอาเข้าจริงๆก็ความสะอาดเนี่ยยังคงต้องปรับปรุงครับ จากนั้นไกด์ก็จัดการเรื่องตั๋วเข้าชมทัชมาฮาลให้เรา พร้อมทั้งแจกถุงครอบรองเท้าแล้วก็น้ำดื่มครับ
ตอนนี้เราเข้ามาด้านในแล้วครับ เสียงที่พูดอาจจะผิดผิดแปลกไปนิดๆหน่อยๆ เพราะเราโดนค้นอย่างหนักในกระเป๋าที่ใบเป้ที่เอามาด้วยเนี่ยคือโดนดึงออกทุกชิ้น แล้วก็ไมค์หัวกล้องเรา โดนห้ามเอาเข้าครับ ตอนนี้ก็ใช้ไมค์ที่อยู่ในกล้อง ไม่รู้เสียงจะยังคมชัดดีหรือเปล่า เดินเข้ามาแล้วครับ ช่วงเช้าๆนี่คนไม่ค่อยเยอะ เดี๋ยวเรากำลังจะเดินผ่านประตูเข้าไปเห็นทัชมาฮาลแล้ว หนึ่งในเจ็ดสิ่งมหัศจรรย์ของโลกครับ
เข้าสู่ทัชมาฮาล อาเมด ไกด์ของเราก็เริ่มอธิบายการเข้าชมกฎระเบียบต่างๆ และก็เดินนำเราเข้าสู่ทัชมาฮาลครับ เราก็จะได้เห็นกับหนึ่งในเจ็ดสิ่งมหัศจรรย์ของโลกยุคใหม่ พอได้เข้ามาเห็นทัชมาฮาลของจริงกันแล้วเนี่ย ก็รู้สึกว้าวอยู่ไม่น้อยเลยครับ มันดูทั้งสวยงามแล้วก็ยิ่งใหญ่เอามากๆเลย เราเคยได้ยินมาว่าบนโลกนี้มีคนอยู่สองพวก ก็คือ หนึ่ง คือคนที่เคยเห็นทัชมาฮาลมาแล้ว และ สอง ก็คือคนที่ไม่เคยเห็นทัชมาฮาลนั่นเองครับ ซึ่งหลังจากนี้เนี่ยเราก็จะกลายเป็นคนจำพวกที่หนึ่งครับ คือคนที่มาเห็นทัชมาฮาลแล้ว
ตอนนี้เรากำลังจะเข้าไปที่บริเวณทัชมาฮาลครับ เราก็ต้องใส่ถุงครอบรองเท้าอย่างนี้
มันมันไม่ได้ smooth มากนะ มันไม่ได้เหมือน marble แบบที่เราคิดอะเนาะ มันก็คือเหมือนคล้ายๆก้อนหิน
ตอนแรกเราคิดว่ามันจะเงาเงา
เออแต่อันนี้ smooth อันนี้ smooth ใช่
หลังจากเราชมความงามของทัชมาฮาลภายนอกแล้ว เรากำลังจะเข้าไปแบบประชิดทัชมาฮาลเข้าไปอีกครับ และเราจะเข้าไปด้านในของทัชมาฮาลซึ่งเป็นที่ฝังพระศพของกษัตริย์ชาจาฮันและพระมเหสีที่รักมุมตัสมาฮัน แต่ด้านในเนี่ยเขาห้ามถ่ายรูปแล้วก็บันทึกวิดีโอด้วยนะครับ
Not from India.
But it but but it's India marble.
No, no, gems.
อ๋อ James อ๋อ
เจม
Gems
อ๋อโอเคโอ เค
from South Africa,
อืม
green one.
Green one.
Red one from Sri Lanka.
ศรีลังกา and
But
And the yellow.
black one
black onyx from Belgium.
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 Yes.
And the yellow.
This yellow one, yellow marble from India.
อ๋อ
ทัชมาฮาลเนี่ยสร้างขึ้นจากหินอ่อนสีขาวจากประเทศอินเดีย นอกจากนี้ยังมีลวดลายที่เป็นอัญมณีจากทั่วทุกมุมโลก ไม่ได้เป็นการเพ้นสีแต่อย่างใดนะครับ อีกทั้งหมดนี้เนี่ยก็เป็นงานแฮนด์เมดล้วนๆเลยครับ ซึ่งเราจินตนาการถึงมูลค่ามันไม่ออกเลยจริงๆ เดินทะลุออกมาอีกฝั่งก็จะเป็นแม่น้ำยมุนาครับ บรรยากาศเนี่ยชิลๆมีลมพัดเย็นสบาย ถ้าเรามองไปฝั่งตรงข้ามของแม่น้ำยมุนาครับ เราก็จะพบเห็นกับป้อมอัคราอยู่ฝั่งตรงข้ามนั่นเอง จากนั้นเราก็เดินออกจากทัชมาฮาลครับ เพื่อเดินทางไปยังป้อมอัครากันต่อเลย
จากทัชมาฮาลครับ เราก็นั่งรถต่อมาอีกนิดเดียวเท่านั้นครับ เราก็มาถึงที่ Agra Fort หรือป้อมอัครา แล้วก็จริงๆแล้วมันคือพระราชวังด้วยครับ ที่ ยิ่งใหญ่อลังการ แล้วก็มีประวัติเกี่ยวกับ พระเจ้าชาชาฮานด้วย มีความเกี่ยวข้องกันกับทัชมาฮาลครับ เดี๋ยวเราเข้าไปชมข้างในครับว่า มีอะไรให้เราชมบ้างครับ
เราเดินเข้าสู่ป้อมอัครา ก็สัมผัสได้ถึงความยิ่งใหญ่และความงดงาม ซึ่งในอดีตป้อมอัครานี้ ถูกใช้เป็นพระราชวังที่ประทับหลักของกษัตริย์ราชวงศ์โมกุล นับว่ามีสถาปัตยกรรมที่โดดเด่น ก่อสร้างด้วยอิฐสีส้มแดง ปัจจุบันถือว่าเป็นอนุสรณ์สำคัญของประเทศอินเดีย และถูกบรรจุเป็นมรดกโลกโดยยูเนสโก ภายในก็จะแบ่งเป็นสัดส่วนต่างๆ เช่นท้องพระโรงที่ใช้ในการออกว่าราชการ ท้องพระโรงส่วนตัวที่ใช้รับรองกษัตริย์และแขกคนสำคัญอื่นๆครับ
จุดที่เรายืนอยู่ตรงนี้ครับ ไกด์เล่าว่าเป็นที่ยืนของพระราชา ใช้ทำอะไรนั่นแหละครับ เขาจะใช้ในการ ดูสาวๆ แล้วก็เลือกสาวๆ จากตรงนี้นั่นเอง อืม น่าอิจฉานะครับ
ป้อมอัครานี้ตั้งอยู่ริมฝั่งแม่น้ำยมุนาครับ ตรงกันข้ามกับทัชมาฮาลเลย ซึ่งตามประวัติเนี่ยหลังจากการสร้างทัชมาฮาลให้กับเมียอันเป็นที่รักของกษัตริย์ชาจาฮานเสร็จแล้ว ก็มีโครงการจะสร้างทัชมาฮาลอีกแห่งไว้สำหรับตัวเองครับ ซึ่งก็จะสร้างจากหินอ่อนสีดำ แล้วมันต้องใช้เงินจำนวนมหาศาล กับแรงงานจำนวนมาก และระยะเวลาที่นานหลายปีครับ ก็ถูกพระราชโอรสของตัวเองกล่าวหาว่าเสียสติไป และถูกจับมาขังไว้ที่ป้อมอัคราแห่งนี้ ตลอดระยะเวลา แปด ปีก่อนสิ้นพระชนม์ก็ใช้เวลาที่มีมองไปยังที่ทัชมาฮาลเสมือนได้มองเมียรักก่อนที่จะสิ้นพระชนม์ลง และพระศพนั้นก็ได้ถูกนำไปฝังไว้เคียงข้างกันในทัชมาฮาลนั่นเองครับ ออกจากป้อมอัคราก็เป็นเวลาเที่ยงวันกันแล้ว ก็ไปทานมื้อกลางวันกันก่อนสิครับ จากนั้นก็แวะไปชมของฝากจากร้านที่เขาบอกว่าเป็นทายาทของแรงงานที่สร้างทัชมาฮาลและถูกถ่ายทอดเทคนิควิธีการมาจากรุ่นสู่รุ่น
Parchinkari means handmade art. Handmade art, we work with the two tools. This is chisel. With the chisel, we work together like this. Okay?
อืม
And then we engrave these pieces into four millimeter deep.
จากร้านของฝากเราก็เดินทางกันยาวๆครับ กลับเข้าสู่เมืองนิวเดลี โดยเราให้ driver วิ่งตรงเข้าไปส่งที่สนามบินกันเลยครับ ก็ใช้ระยะเวลา สี่ ชั่วโมงมาถึงเมืองเดลี และต่อเข้าสนามบินอีกประมาณเกือบ สอง ชั่วโมงได้ครับ เพราะการจราจรที่ค่อนข้างหนาแน่นในเมืองนิวเดลีนั่นเอง
แล้วตอนนี้ครับเราก็มาอยู่กันที่สนามบินอินทิราคานธีเดลีประเทศอินเดียเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เตรียมตัวที่จะขึ้นเครื่องบินกลับบ้านที่ประเทศไทยกันทริปนี้เราไปเที่ยวที่เลลาดักกันถึง ห้า วัน แล้วก็มาอยู่ที่เดลีอีก สอง วันครับ เพื่อไปชมหนึ่งใน เจ็ด สิ่งมหัศจรรย์ของโลก นั่นก็คือทัชมาฮาลนั่นเอง ซึ่งยิ่งใหญ่และก็สวยงามเป็นอย่างมากครับ ตอนนี้ก็เขาน่าจะใกล้เรียกขึ้นเครื่องแล้วครับ เดี๋ยวเราขึ้นเครื่องแล้วก็กลับไปที่ประเทศไทยกันแล้วครับ ทริปหน้าเราจะไปไหน ติดตามกันด้วยนะครับ วันนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบาย ลาก่อน